คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะฮะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมถอนพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้อยู่ค่าย fivebet แปดแปด อีกเช่นเคยนะครับผม มาวันนี้พามาเล่นเกม Why m i l i t o นะฮะจากค่าย พี จี นั่นเองนะครับผม มากับทุน สองหมื่นสามพัน แล้วนะผู้ชม bet เบาๆ bet ยี่สิบ ไปก่อนนะผู้ชมมา Why m i l i t o หรือหัวกะโหลกปืนโตของเรานั่นเองนะฮะท่านผู้ชม มาสวยๆหน่อยมาหมับเขาให้มีอีกไหมเอ่ยสวยๆนี่แหละ โอ้โห คำเตือนนะฮะคลิปเดียวนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับผม มาวายแตกมาสวยๆไม่อีกไหมเอ่ยโอ้โห จัดไปสวยๆนะผู้ชม เกมนี้มีห้าเพานะครับผู้ชม scatter จะเป็นลูกหัวกันโหลกนะครับผม scatter ข้าวสามตัวเราจะได้หมุน free spin นะฮะ มา มาลุ้นกันท่านผู้ชมเราจะได้หมุน free spin ไหมเอ่ยนะฮะ สวยๆไหลมาหน่อยมา หมับเข้าให้นี่แหละวายแถวสองเชื่อมมาสวยๆวายแถวสามแล้วหมับเข้าให้วายแถวสองเชื่อมมา โอ้โหยังไม่มีตัวเชื่อมนะท่านผู้ชมวายแถวสอง หมับเขาให้ มีไหมเอ่ยนี่แหละสวยๆ เคมาแล้ววายมาสวยๆวายอยู่ไกลไปหน่อยนะแถวสี่ นี่แหละวายแถวสองขนาดวายอยู่ใกล้แถวสองไม่มีตัวเชื่อมนะท่านผู้ชม จัดมา รางวัลก้อนโตมาหน่อยมา combo มาสวยๆหน่อยโอ้โห ยัง combo ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม สิบแถวสามสวยวายแถวสองมาแล้วหมับเขาให้ไม่อีกไหมเอ่ยสวยนี่แหละ เคหมับ อือหือก็ยังโอเคแล้วนี่แหละวายแถวสองเชื่อมมา โอ้โหคูณแปดท่านผู้ชมจัดไปสวยๆ combo ต่อเนื่องนะฮะ จัดไปแตกอื้อหือแตกสวยๆ หมับเขาให้มีไหมเอ่ยมาหมับ สวยละวายแถวสามเชื่อมมา นี่แหละมีอีกไหมเอ่ยสวย นี่แหละมามาอีกไหม โอ้โหเราก็มากำลังมาท่านผู้ชมมา bet ละห้าสิบขึ้นมาหน่อยมา หมับเข้าให้นี้แหละวายเต็มเต็มมันต้องมาแล้วโอ้โห ขึ้น bet มาแล้วท่านผู้ชมมาเต็มเต็มแล้วมาหมับเขาให้ไม่อีกไหม โอ้โหจัดไปสิท่านผู้ชม กลัวอะไร มา bet ห้าสิบแล้วต้องมา ขอรางวัลก้อนโตสักหน่อยมารางวัลก้อนโตมาพอละ หมับเขาให้ มีไหมเอ่ย นี่แหละวายเต็มๆนะผู้ชม โอ้โหได้เคแถวสองมาอีกนะ <laughs> สุดจัดประหลัดบอก แตกเหมือนกับเบื้องแตกเพะพระเลย <laughs> ไม่มีไหมเอ่ยเคห้าใบเหมือนมาหมับเขาให้ ลุ้น scatter ก็ไม่เข้านะท่านผู้ชม ไม่ได้ลุ้นเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะ มาหมับเขาให้นี่แหละได้ลุ้นแล้วท่านผู้ชมมีไหมเอ่ย scatter ตัวสุดท้ายมามาหน่อยมา มาให้หน่อยมา หมับเขาให้โอ้โหท่านผู้ชมว่าวไป มาลุ้นอีกรอบนึง มาไม่เอ่ย โอ้โหไม่มาท่านผู้ชม scatter ลุ้นสองรอบติดนะท่านผู้ชมแต่ก็ยังไม่มานะฮะ มา scatter ไม่มาก็ขออีกสอง bet สุดท้ายแล้วกันท่านผู้ชมพอละ หมับเขาให้ หมับเขาให้มา bet สุดท้ายท่านผู้ชม หมับเขาให้ ไม่อีกไหมอือหือ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับผมถอนพรุ่งนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ